ค่ะเจ๊แตคนในบ้านๆนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมไรนาสวนผสมของศรีสุวรรณนะคะ ข้าวโพดที่เพิ่งปลูก เมื่อครั้งก่อนนะคะ ใกล้จะได้กินผลผลิตแล้วนะคะ นี่ นี่อีกาจิกไปแล้วนะคะ อีกาเล่นไปแล้ว อีกาเยอะปีนี้ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้ผล ได้ผลล่ะค่ะแต่ผลผลิตไม่เหลือ อีกาเล่นหมด ต้นหอมฝนไม่ตกนะคะ ไม่มีน้ำ มีแต่น้ำจากประปาแผงโซลาร์เซลล์ ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะน่าอร่อย ค่ะชมค่ะชมสวน ไรนาสวนผสมศรีสุวรรณ โน่นตาสุวรรณ ทำอะไรอยู่บ่ วันนี้จะ ไปซื้อปลาจาก สุรินทร์มานะคะ เราจะเอาปลามาปล่อย ปล่อยสระ นี่ มีปลานิลกับปลาหมอนะคะ
นี่គេพืชสำแนง
ไม่ใหญ่เท่านี้เท่าเม็ดใบมะขาม อันนี้ตัวละ ตัวละบาทเหมือนเดิม
สภาพมองเกินแท้
เอาปลามาพักน้ำก่อนนะคะ พักน้ำก่อน ยี่สิบนาที ค่อยปล่อย
ชื่อตัวเองกบเราเปลดกระดิ่งแดะลอย
มันจะได้ไม่น็อก
ในเรื่องหัวอาหารคือกระบะดอกบันไดเลยไง
นกฮะนกจะมัน
กระเดโจกับอันกระเดโจกับอันกูพูดกูกลัวอยู่ไอ้เป็นโตโจก็แล้วกัน ตัวเราด้วยรักกันน้อง ทำช่วยจ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวเออ เราดูที่หน้าใช่ไหมตัวกับที่ดูนี่
ทำบ่อกับร่องยางนะคะ ทำสามร่อง อันนี้ปลานิลนี้โตแล้วนะคะ เป็นบ่อบ่อปลานิล อันนี้บ่อกบ เป็นบ่อกบ
ผมก็พอกินแล้วนะคะแบบนี้
กบก็พอกินแล้ว พอปนแล้ว เยอะอยู่ปล่อยกี่ตัวเนี่ย
สามร้อย
สามร้อยตัวยังอยู่ครบมั่ง ไม่ออกมั่ง ไม่ตายมั่ง
เดี๋ยวอาหารเจนี่คงกินละนายกันได้
ในบ่อก็มีปลาดุกนะคะ ปลาในกระชัง
เออไอ้จะเป่าคลอถึงชุกแล้วทีตาวัน
ของ ในบ่อก็เป็นปลาธรรมชาตินะคะ
มองเตียงกลางสตางก็เอากลางแกนก็ตีรถ
นู่นลูกปลา ลูกปลาช่อน
เออสู้สู้กวางปัดดูชวนตัวแย่
ลูกปลาช่อน
ล็อกเจ้าก็เคยสู้แค่สู้จะเป่าคลุกแล้ว
นี่ ลูกปลาช่อนนะคะ ฝูงหนึ่ง
อากันตึกอันนี้กันนอ อาเจโจแล้ว กันนอ
มีหลายอย่าง
กำแพง เราแก๊สตัวเป็นอย่างโจงวะ แอนนอนมองมาฮะ
ในคูสระก็ปลูกปลูกต้นยางไว้ ต้นหวาย อันนี้เป็นสระใหญ่นะคะ เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ต้นยางนานะคะ เดี๋ยวดูสระนะคะ อันนี้ปลาหมอนะคะ ปล่อยปลาหมอไว้แล้ว สามร้อยตัว เอามาอีกสองร้อยเป็นห้าร้อย มองไม่เห็นปลาเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนหมด ปลาช่อน อันนี้ปลานิลนะคะ บ่อปลานิล อันนี้เป็นบ่อปลานิลนะคะ ปลานิลปล่อยไปแล้วนะคะ สี่ร้อยตัว อยู่ตรงไหนหมดเอ่ยปลานิล นั่นนั่นนั่น ปลานิลมองเห็นอยู่ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากันนะคะ
ไปเลยตัวเดียว
ตาบุญศรีกับยายเอ้ยตาตาทวนกับยายบุญศรี กินข้าวอยู่ อ้าวปล่อยปลา มามาพี่น้อง มาปล่อยปลา เลี้ยงปลา หาย ไปไหนหมดแล้ว
ไปเน็ตรายต่อแล้ว หมื่นบอ
เขาได้ไป สี่ร้อยฮะ สี่ร้อยกว่า
นับดอดเออไป
นับดอกฮะอู้
สี่ไปจะเลย เอาไปไป
แกละผมตะไอ้ดงเจนแรงเนาะน่าจะไป
ได้
สุสนอนี่แบบสุสนอ
ได้แกละดอยฮะเนาะ
หืม โซ โอ้
จังกะอา
แกเพลอะเนาะจานเพลอะ
เนาะ เฮ้ยจะด้วยเยอะ
กะ
เฮ้ยจ้ากระจ้า
ย
อ่า
ว้า จะโดย
ก็บิดเยอะหลักละ
นี่ตอนนี้อยู่จ้าด้วยเนาะ ว่าลอ กามาเทนโน
นกกาลอย
กันจัดกัน กาตันนึงโคติโน กาตัน กาตันสุดไว้
กับหมอกับหมอ กับหมอแพทย์
ประมาณแค่
กามาเทศเฮ้ยไปกาตัน
มารอลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเจ๊แต่จะเลี้ยงเป็นไหม
เราปาตัวได้
ว่าจะได้ จะโตให้ไหม
พืชไว้เลยค่ะอะไรกาตัน
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แต่คุณนายบ้านๆด้วยนะคะ
เออ พืชเลย
วันนี้ก็
พืชบริการนี่เลยเอวว่าไอ้เขาเขาไหนพืช
ขอจบคลิปกับการปล่อยปลา
เออ
เลี้ยงปลานะคะ ขอบคุณค่ะ
กับที่ที่มา
ตรงนี้ก็มีพริกนะคะ บักบวบนะคะ บักบวบ ใหญ่แล้ว มีทุกอย่างนะคะ